YimYamFamily เห็นนะไม่ตัวเดียว
เนาะ
ดึงออกไปแล้ว
แล้วมันอยู่ตรงไหนตอนนี้ยังเห็นทันอยู่ไหม
ไม่ทันแล้วหนู
ไม่ทันแล้ว
โยนแล้วก็บี้ไปแล้ว
โอ้โหหนูยิ้มกับหนูแย้มโยนแล้วก็บี้ไปแล้วเหรอ
หนูยิ้มโยนลงแถวๆนี้แล้วก็ตุบตุบตุบเนี่ยแถวๆนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้
ไปอยู่ไหน ตัวเล็กหรือตัวใหญ่โอ้โหหนูยิ้มอ่ะหยิบหนอนมาแล้วก็บี้ให้ตายเพราะว่าหนอนมากัดกินผักสวนครัวของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
นี่ดูต้นผักกาดสูงไหม
เอ้ยสูงมาก
โอ้ยต้นหอ
ฮะ
ม
นี่แม่ปุ๋ยให้ป้านี้ปลูกหอมแดงนะคะแล้วเราจะเก็บ ต้นหอมที่มันยาวๆแบบนี้ไปทำอาหารนะคะใส่ไข่เจียวใส่น้ำพริก
แม่ปุ๋ยค่ะแล้วเขาจะได้ต้นหัวหอมแบบนี้มาได้ยังไงอะคะ
เขาก็ต้องปลูกค่ะ
แล้วเขาจะใช้อะไรปลูกล่ะ
จะได้ เนาะใช่แม่ปุ๋ยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยค่ะ
โอเค
แล้วตรงนี้คือสาระแหน่นะคะบ้านแม่ปุ๋ยเรียกหอมด่วนหอมด่วน
นั่นนั่น
และข้างล่างนี้คือแปลงผัก
นอน
คะน้าของหนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ
ไม่นอนไม่มา
หาจริงๆหาจริงๆดีๆแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมันอยู่ที่ต้นที่มีกัดเนี่ยมองไปที่ต้นที่มีกัด
อุ้ยเห็นมด
แล้วอยู่ดีๆก็เห็นหนอน
แอบเห็นมด
เอโอ
แอบเห็นมดนั่นไงมด
มันเอาเพี้ยมาลง
ใช่เราต้องหยิบมดออก เพราะว่าตัวมดอ่ะมันจะหยิบเอาเพลี้ยมา แล้วมันจะกินน้ำหวานของเพลี้ยแล้วเพลี้ยก็จะกินผักสวนครัวของเรา
แย้มคงจะฉุนไปเผ็ดไปมั้ง
อันนี้คือถาดนี้นะคะเป็นผักคะน้าของหนูยิ้มนะคะซึ่งปลูกได้โอ้โหเป็นแม่ปุ๋ยว่าได้เป็นเดือนแล้วนะ และส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นของหนูแย้มค่ะเป็นผักรวมมิตรเฮ้ยหนูแย้มผักชีนี่คือดีมากเลยนะ ผักชีเนี่ยคือ แบบออกดีมากเลยอะ ดูสิดูสิ
แม่ปุ๋ยปลูกไม่เคยขึ้น
ไปเอาไม้บรรทัดมาวัด
แล้วก็
แม่ปุ๋ยปลูกไม่เคยขึ้นอ่ะ
ตัวนี้คือพริกนะ คือต้นพริกนี่คือต้นผักกาดค่ะ
แม่ปุ๋ยปลูกไม่เคยขึ้นครั้งแรกยังปลูกนี่คือขึ้นเลย
ใช่ค่ะ และตรงนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ และ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นผักสวนครัวเล็กๆของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะคร่าวๆประมาณนี้นะ และวันนี้น่ะแม่ปุ๋ยจะมาวัดกันนะคะ ว่าผักคะน้าของหนูยิ้มกับหนูแย้มอะค่ะ ครบ10 เซนหรือยังถ้ามันสูง10 เซนละเราจะต้องแยกกระถางนะคะเพราะว่าตอนนี้หนึ่งกระถางมีอยู่กี่ต้นเนี่ย1
10 เซน 8 เซน
2 3 4 5 6 6 ต้น
8 เซน
มีอยู่6ต้นค่ะ
6 โอ้โอ้โอ้
หนูยิ้มแม่ปุ๋ยว่าต้นนี้ได้เลยอ่ะสูงๆเนี่ย
แป๊บนึงขอลอง อุ๊ย11
เท่าไหร่นะ
11
11 เซน
แต่ต้นเนี้ยมันมีแค่ต้นเนี้ยต้นเดียวอะที่10 เซน
เนี่ยต้นนี้ต้นเดียวค่ะที่ 11 เซน
แล้วต้นเนี้ ยของอันนี้โอ้โห
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สูงมาก15 เกินไม้บรรทัดแล้ว
เกิน 5
เกินไม้บรรทัดแล้ว
เกิดอะไรบรรทัดแล้วตอนนี้คือสูงมากเลยก่อนที่เราจะย้ายอ่ะเราจะต้องไปเตรียมดินปลูกก่อนค่ะ
เอาออกมา ไปที่ถังกัน
เราต้องไปเตรียมดินปลูกเนี่ยถังอยู่ตรงนั้นนะ
ไปที่ถังกันค่ะ
ลองดูซิดินของเราดีอยู่ไหม
แห้ง มันแห้งอ่ะ มันแห้ง
โอ้ยมด มดมาเนี่ยดูสิ มดมาบุก เนี่ยขุยมดเต็มไปหมดเลย
ที่เขียน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แต่มาบรรทัดเขียน
เดี๋ยวเราไปล้างเอาค่ะได้ค่ะเนี่ยขุยมดเต็มเลย เนี่ยมดเต็มเลยมดมันเต็มเลยอ่ะมันอยู่ทุกที่เลยอ่ะ
ไปหมดแม่ปุ๋ ยใช้ดินในกระถางเก่าก็ได้นี่
คะ
เอามารวมๆกันนะ
รวมกันยังไงเหรอคะ
เพราะมีต้นกระถางหนึ่งของยายที่ไม่ออก
อ่ะค่ะอ่ะ
ไล่มด
คุกคือตอนเนี้ยดินที่เราหมักนะคะทุกคนมันไม่ดีแล้วมดมาอยู่ในนี้เต็มเลย
ตรงที่มดอยู่นี่มันดีมากเลยนะดินที่มดอยู่อ่ะ
เนาะ ใช่ใช่ใช่
เอ้าไม่เห็นมีมดสักตัวเลย
มีไหมหนอน
นั่นเดี๋ยวไส้เดือน
ไหน อยู่ไหน
เนี่ยมันอยู่ไส้เดือนก็มีเนี่ย
ไหนไหน
หยิบไส้เดือนออกมาไหม
เอ้ยตัวเล็กๆเหรอ
ใช่มีไส้เดือน
ตัวเล็กๆเหรอ
ไส้เดือนมาได้ไงอะไม่รู้
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไส้เดือนมาได้ไงอะ
เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
มันเป็นไส้เดือนนะแม่ปุ๋ย
ใช่ใช่ใช่เห็นไหม
มันมาได้ไงอะ
อุ้ยมันไต่แล้วทุกคน
เฮ้ยนี่ แม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ย่
เนี่ยมันไต
นั่นไส้เดือน
เนี่ย
หยิบขึ้นมาเอาไปใส่กระถางแล้วสิ
โอเค
เนี่ยไส้เดือน
หยิบไส้เดือนเอาไปใส่กระถางก็ได้นี่
โอ้ ตอนนี้ก็เจอไส้เดือนขุดอยู่ตรงนี้
มาได้ไงอะไส้เดือน
น้องไส้เดือน
ลองหยิบไส้เดือนไปใส่กระถางแล้วเหรอ
ตะมุตะมิ
ไอ้โอ้ยโอ้ยดูทุกคนมันดิ้นมันดิ้นค่ะ
ตะมุตะมิ
มันดิ้นมันดิ้น แม่ปุ๋ยว่านะตอนนี้คือสรุปเนี้ยสรุปแล้วดินยังไม่ดีพอ เราต้องทำการหมักดินใหม่
โอเค
แล้วเราถึงจะได้ย้าย
เดือนมาเยอะเลย
เจอเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะมีอีกไหม
ไส้เดือนเยอะมาก Yes
โอ้โหเนี่ยไส้เดือนมาเลยค่ะ
ตัวเนี้ยดื้อมาก
โอ้
อุ้ยมีอะไรติดหน้ามันหรือเปล่ามันถึงดื้อ
แถมแถมแถมหนอนสีขาว
ฮะ
หนอนด้วนหรือเปล่า
ใช่เหรอ
หนอนด้วง
หนูยิ้มบอกว่าเจอหนอนสีขาว
ใช่หนอนด้วงหรือเปล่า
อืมจริงด้วย
หนอนด้วงเหรอ
แม่ปุ๋ยหรือเราจะเก็บถังนี้ไว้เป็นเหมือนถังสำรวจหนอนหรือเปล่า
ดูสิทุกคน
ดีไหม
หนอนมีอีกไหมเจออะไรอีกไหม
ดื้อสิ
น้องไส้เดือนอีกแล้วเหรอโอ้โหตัวนี้แบบ ซนมาก
โอ้ยมันซนกันมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ซนมากเลย
ไส้เดือนตัวโตยังจะเลี้ยงง่ายกว่าอีก
ตัวนี้ซนมากเลย ดิ้นอยู่ไหมดิ้นอยู่ไหม
ตัวนี้มันดิ้นหนักมาก
โอ้ยดิ้นอยู่ ตอนนี้คือในเนี้ยค่ะในถังเนี่ยมีทั้งมด มีด้วง มีหนอน
อันนั้นใช่หนอนด้วงเหรอ
มีไส้เดือน ไม่รู้เหมือนกันค่ะแล้วมีแมลงแบบเล็กๆเต็มไปหมดเลยอยู่ในนี้กลายเป็นที่สำรวจของหนูยิ้มหนูแย้มแล้วนะคะ โอ้โหตัวนี้ซนมากตัวนี้ซนมาก
เนี่ยน้องดิ้นมากเลยอะ
ทุกคนเนาะตัวนี้ซนมากค่ะโอ้โหหนูยังจะตกน้องจะตกน้องจะตกแม่ปุ๋ยว่าปล่อยน้องให้ไปอยู่ในดินเถอะปะ
ดินของเราเสียปล่อยน้องในดินกระถางนั้นนะ
แล้วจริงนะ อ๋อจะปล่อยน้องในดินสถานของเราไปหยิบมาแล้วใครอยากจะไปปล่อยตรงไหนป่ะ
ยิ้มขอสัก2ตัว
ตอนนี้สรุปแล้วนะคะแม่ปุ๋ยว่าเรายัง ย้ายต้นคะน้ายังไม่ได้นะคะเพราะว่าดินไม่มี ที่จะปลูกใหม่นะคะ
ดูนี่ค่ะยิ้มเจอเยอะมาก
ไหน
ขนาดอันนี้ปล่อยไปแล้ว 2-3 ตัวนะคะ
โอ้เนี่ยทุกคน ดูค่ะเด็กๆดูเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ย
มันอยู่ใกล้รังมดจะมีเยอะ
เยอะแยะหมดเลยเต็มไปโอ้ยหนูยิ้มแบมือหนูยิ้มแบมือแบเยอะๆเลยอย่างนั้นแหละ เห็นชัดไหม
มันอยู่แถวรังมดมดน่าจะเอาไป
เยอะมาก โอ้ my god หนูแย้มจะใส่ตรงไหนคะ
ตรงนี้หนึ่งตัว
โอ้ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วตัวไหนอีกคะ
จิ้งจก
ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวไหนอีก
จิ้งจกมันตกลงมาตรงสระ
<laughs> หนูยิ้มบอกว่าหนูยิ้มเจอจิ้งจก
อุ้ย
อุ้ย
ตรงนี้หนึ่ง
ตัวนี้หนึ่งตัวเห็นไหมปล่อยลงไปแล้วนะ เนี่ยปล่อยลงไปละตัวนี้อยู่ตรงนี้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 ตรงไหนอีกคะ
ใส่ตรงนี้
ทุกคนย้ายใส่เลย หนูยิ้มใส่เลย ยิ้มใส่ตัวไหนบ้าง ยิ้มใส่ตัวไหนบ้าง
เอาให้ผักสวนครัวแม่ปุ๋
โอเคผักสวนครัวโอ้ยขอบคุณค่ะ ใส่หมดเลย เย้ หมดละจะปล่อยประมาณคร่าวๆอย่างนี้โอเคผักจ๋า เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวจะรีบซื้อดิน มาย้ายกระถางให้นะจ๊ะ